โอ้ โอ้ย ใจเอ้ย จังแม่นใจ มากล้น เกิดขึ้นมาเป็นคน มีแต่ห้องมีแต่เอว สาวบางอ่อนนอทอนแก้ว แฟนฟังแล้วเอ้ย ให้ ซอยเสียง ให้ซอยเสีย โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้ยนั่นนาง ลานี่ละพ่อแม่เอ๋ย ของเคยกินมาแล้วขันบอกกินมันสีเน่าพ่อแม่เอ๋ย โอ้ยได้หนอคำเบาเก่าขันบ่ลืมสีลืมทิมเป็นง่ายได้ เป็นหมอลำที่อยู่ได้กันย้อนพวกแฟนแฟน เหมือนนักขายอาหารต้องอาศัยคนซื้อ ลาคือหมอลำคือหมอหลวง ต้องอาศัยโน สุมพวกทานสุมพวกทาน ละแม่เอ๋ยแม่เป็นอาหารหล่อเลี้ยงเสียงลำก่อยสิอยู่ดน สร้างคนงานหลายมากล้นคนหูทั่วอาณา ซุ้มศรัทธาแฟนแฟนพี่น้องทางใดน้อนี่เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยเพิ่นว่า ขอเพลงคิดน้ำพัวเขาเนี่ยเพิ่นว่าให้มาหาสิพันเพิ่นก็หูเพลงพออยู่ได้เลยเนาะ ล่าสุดสตา แฟนแฟน บ่ว่าเหนือหรือใต้ ไผผู้ฟังลำข่อยสาวบางอ่อนเจ้ายาเบื่อ ละแม่เอ๋ยแม่ ขันบ่ได้สัวอย่าเฝ้าตี บ่ได้ดีอย่าเฝ้าย่องให้ค่อยจ้องถ้าเบิ่งไป สาวบางอ่อน ขอไปตาทางใจไปจนตัวสะพองได้ สิบ่ไล่ลืมแฟน ผู้ที่มาคอยจอง คอยเสียวง องวงการตำนานใหม่แน่เด้อ ละแม่เอ๋ยแม่ ขันมีงานอื่นหับใส ราคานั้นเออเออ เออ แม่นบ่แพง ราคาจ้าง แม่ลาบ่แพงโอ้ยได้โน โอ้ยนา นา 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 พี่น้องเอ๋ย น้ำของขาบัวสอนนั้นเป็นซื้อ ยังบ่มีผู้สอนแฟนน้องกับบ่มีอยู่กับแม่ครอบครัวก็ถูกๆยากๆแม่มื้อนี้เอื้อยรู้สิจักไปทางใดอะเป็นจังไดจะว่านอนเว้นดูดูเอื้อยก็ได้เอื้อยรู้สิ
เกิดมาวาสนาสุขโลเลอสับปะโดนดันไปสอบแต่เลขสี่จะเป็นดังแล้วแนวข่อยมากแต่เลขสี่เพื่อมันเป็นแนวเป็นสี่แล้วคอยซื้อไว้
มาหาน้องแน่เอื้อย โอ้ยคันมากาเลขสี่โลด
อยู่ขอนแก่นแล้วคอยมีแฟนสี่คน อยู่อุบลกับสี่คนละคือกัน ก็เลยตะเลิดเถิดมาอยู่เวียงจันทน์ก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้สี่คนสี่ครับครับสี่คนครับครับ
จะแม่จะสั่งได้เนาะมือกองก็ได้
ว่าสั่งไหนจะได้ผัวเก่าเลยเนาะเนาะ
อันมือกองนะนะ
เมื่อก่อนนี่แหละผัวเก่า
โอ้
เป็นจังได ตื่น เศร้ามาได้ยินแต่เสียงเว่าเสียงจม
เอื้อยลูซี่
จ๋าเหอ
อันบัวท้องว่า
จ๋า
ครอบครัวเฮากะทุกๆยากๆน้องว่ามื้อนี้สิไปหาฟืน แล้วก็สิไปเก็บหมักพริกได้ไปขายตลาดพอได้ซื้อข้าวกินน้องว่า
ก็จังว่านี่แหละมื้อนี้สิขึ้นไปหาไอ้พ่อกับอีแม่บ่ไปหาฟืน คอยก็สิไปเบิ่งทานคือกันคอยก็สิว่า อีแม่แล้วว่าไปถามแล้วอยู่ขึ้นไปหาแม่ว่า
เจ้าเบิ่งอีหยังในมือเจ้า
เพิ่นสิว่าข่อยเขียนไว้ได้แล้วข่อยบ่ได้เขียนแล้วพี่น้อง
เออ ไปต่อมันสิเสียเวลา
เออว่าจังซั่น
เปล่าไปหาแม่เฮาโทเอื้อยเอาฟอนงามๆเด้อเอื้อยเด้อ
จะพาข่อยไปแบบม่วนๆแน่